ครับ
อะไร
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ จะสังเกตได้ว่าวันนี้ผมไม่ได้มาทำอะไร ผมจะมาแบบเปลี่ยนไปเป็นไปหน่อย เปลี่ยนไปเป็นไปคือยังไงวะ ไอ้ห่า ลืม กูลืมปิดไลฟ์ไอ้เหี้ยถุยนะฮะ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องปัญหาปัญหาหนึ่งนะสำหรับ คนทำคอนเทนต์ใน YouTube ไม่ว่าจะเป็นนักแคสเกมหรือยูทูบเบอร์นะครับ ต่างก็ต้องเจอปัญหานี้มามากพอสมควร รวมถึงเมื่อก่อนผมก็เป็น เช่นเดียวกันครับ ปัญหานี้ก็คือเป็นปัญหาเกี่ยวกับ คน ทำคอนเทนต์บน YouTube และมีคนที่ไม่ชอบผลงานนะฮะ หรือเรียกได้ว่าตัวป่วนในโลกโซเชียลของเรานะครับผม ก็คือเป็นพวกเม้นผีบ้างเด็กคือหมอยบ้างอะไรประมาณนี้ที่ชอบมันว่าเฮ้ยผลงานพี่แม่งกากอะผลงานมึงแม่งเหี้ยกากไอสัตว์กระโปกมึงกลับไปทำใหม่ไปประมาณนี้นะครับผม ซึ่ง คนที่โดนมาเนี่ยมันคือคนในแก๊งผมครับผมเป็นเพื่อนผมนะฮะผมของทางช่อง นะฮะเดี๋ยวนึงเดี๋ยวผมจะตัดฉากไปหน้านี้นะครับผมแป๊บหนึ่ง เดี๋ยว
เย่บอลมาแล้วอู้
นะครับ ซึ่งคนที่โดนนะครับเป็นเพื่อนผมนะก็คือช่องนี้นะครับผมนะครับผมไม่รู้อ่านถูกหรืออ่านผิดไม่เป็นไรนะครับแต่ผมจะให้ลิงก์ไว้ก่อนนะครับลิงก์ไว้อยู่ตรง description นะครับผมคือคลิปที่โดนคือคลิปนี้ครับเป็นคลิปที่ เป็นเอาเบสไวเอาตัวละคร สามมิติ
ดี
อนิเมะใช่ 3D นะครับ โดยการเอามาทำเป็นเบสไวนะครับแล้วก็ใส่มุกเข้าไปโดยการพากย์เสียงเข้านะครับผม ผลตอบรับก็ อย่างนี้ครับ มาดูที่คอมเมนต์นะครับผม นะฮะมันจะมีคอมเมนต์อย่างที่ว่านะครับผม นะฮะบอกตามตรงคือไอหมอนี่ครับผม นะฮะ ตลงกรพงสุพัฒน์ แน่นอนนะฮะมันเปิดเผยตัวตนอย่างนี้ต้องแฉครับผมนะอีกหนึ่งตัวอย่างที่คนทำคอนเทนต์บน YouTube รู้สึกปวดหัวและเจ็บใจปวดหัวหนักมากที่สุดนะฮะเคย การที่เจอเม้นผีอย่างนี้นะครับผมเขาเรียกว่าเม้นผีนะครับตามสไตล์ที่เพื่อนๆผมแก๊งเก่าเรียกนะครับผมนะเมื่อเจอเม้นผีแบบนี้นะครับผม ก็ตอนนี้เราจะมาถามเจ้าตัวเลยดีกว่าเจ้าตัวทำไมเจ้าตัวเขาปิดไมค์ปิดหูฟังว่าทำไม
ต่อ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 
โทษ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 
เวสเจ้าตัว
นี่ไงอยู่นี่
อ๋อโอเค เดี๋ยวไอซ์ช่วยเล่าหน่อยได้ไหมไอซ์ช่วยเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่แบบว่า จู่ๆเขามาทำอะไรตั้งแต่ตอนนู้นก่อนที่จะมีแบบ ทุกคนมาเม้นเสริมอะไรประมาณนี้หน่อยได้ปะ
อ๋อก็พอได้อยู่มั่งอ่ะก็บางทีก็อาจตามไปทำอาจจะเล่าตามที่เห็นนะฮะคือ ไอ้แรกเนี่ยเจะตัวมันเว้นว่าเนี่ยเอ้ยแบบไม่มีภาคภาษาไทยเงี้ยทำออกมาทำไมไร้สาระเนี่ย คือตามจริงถ้ามึงไม่ชอบมึงก็แค่กด dislike ก็พอปะไม่จำเป็นต้องแบบ เอาโพสต์ด่านู่นนี่นั่นขนาดนี้แล้วคือ คนที่มาเม้นเนี่ยจะมีรุ่นน้องสอง
ก็ผมเสียใจมากเลยครับผมเสียใจมากมันมาด่าผมอะ
ใครก็ได้ปิด
ใจเย็นครับ
เออไอฟิเซอร์เออเฮ้ย
ปีเตอร์
จู่ๆมันก็มา
มันด่าผมมันด่าผม
มิวแม่งอะไม่รู้ว่าไม่ได้ยินมัน
มิวแมงมิวแมง มิวแมงมิวแมง
เฮ้ยใจเย็น
มิวแม่ง
เย็นไปหนึ่งไปหนึ่งไอ้เหี้ยกูรำคาญเสียงคนในเกมว่ะบล็อกก่อนไปหนึ่ง
โอเค นะฮะก็ตามที่เห็นตามเม้นต์นะฮะว่าไอ้พวกเนี้ยบอกว่าเอ้ยมันเป็นวงของวงการอินดี้เขาทำเพื่อแบบของต่างมันเป็นวงการของต่างประเทศด้วยมันไม่ใช่แค่ประเทศเราประเทศเดียวเนาะเขาก็ไว้ดูกันไงแต่อันนี้แม่ง
ใช่ ใช่
จู่ก็ใส่มาเลยฮะ ว่าเอ้ยเด็กดอกไม่รู้ภาษีภาษาไปทำตัวเองให้มันนู่นนี่ไปทำอะไรแบบเป็นเชื่อแม่ของกองน้ำพวกแบบ มันยังไงเดี๋ยวพูดแนวเหมือนแบบมันปากดีฮะมันเหมือนมันว่างจัด
ใช่ อืมฮึ
เหมือนแบบจะเกาะอะไรดังอะไรสักอย่างว่ากูอยากสร้างกระแสกูด่าขึ้นแม่งเลยว่ามันน่าไหมลูก มึงก็รู้ไม่ใช่เหรอครับว่าพรบคอมเดี๋ยวนี้มันอะไร
พวกแบบอยากดัง อยากดังเลยประมาณนี้ใช่ไหมแบบพวกนี้อืมครับผมนี่นะครับ
อยากดัง
คือยังไงพี่
อันนี้คงจะไม่รู้เกี่ยวกับพรบคอมนะฮะเรามีสิทธิ์ที่จะแจ้งมีสิทธิ์ได้ไหมนี่เรา
คือยังไง
อืมใช่
มีสิทธิ์ที่จะแจ้งเขา แน่นอนว่า คงถ้าอบินเขาคงสร้าง ID ไก่มาป่วนอีกแน่นอนนะฮะก็ดูจาก dislike แล้วนะฮะก็แบบ
แน่นอนครับผม
dislike ทั้ง4ทั้ง5ผมคิดว่าคงไม่ใช่ คนหลายคนแน่นอนก็คงเป็นแบบตัวมันคนเดียวแน่ฮะที่สร้าง ID ไก่ก็มากด dislike เล่นนะฮะก็แบบ
ใช่
เอาง่ายคือแบบ คือมึงว่างเหรอ
อืมนั่นเด
ว่างหรือว่างมากหรือเปล่าแบบมานั่ง
เหมือนมันว่างเออใช่
มานู่นด่านู่นด่านี่เล่นนะเขา จึงเรียกเด็กดอกนะผมก็คือแบบ
ใช่
ใน YouTube ส่วนใหญ่ก็จะมองเห็นอย่างนี้เพราะว่าเด็กส่วนมากเนี่ยคือแบบมันปากดีมันไม่มีอะไรทำก็จะด่าแขวะไปเรื่อยเปื่อยอย่างเงี้ยเพื่อแบบเกาะดังเงี้ยสักวันหนึ่งก็กด subscribe อะนู่นนี่นั่นเลยอย่างงี้
อืม
ทำให้คนอื่นอยากไออายประมาณนั้น
ใช่อยากทำให้คนอื่นอับอายอะไรประมาณนี้พวกโลกสวย
เออ ใช่รำคาญจริงนะเว้ยนะรำคาญจริงพวกเนี้ย
อ่า
อืม
ใช่
นั่นไงไม่ทันขาดคำผมโดนแล้วเว้ยน่ะสามคอมเมนต์เลย
แบบ แม่งเห่อหมอยมากอะ
นะมีโพสต์หนึ่งบอกว่าควยอะไรครับนะฮะอีอีอย่าบ่นไม่เกี่ยวอย่ายุ่งเอสโทรอยเอสโทรอยด้วยเอสโทรอยก็มาแน่
ใจเย็นพิเศษใจเย็น
เอส
วายวายเพื่อนกันเหรอ
ลอง ลองดูนะครับเนี่ย
ไม่ไหวเรียกเพื่อนเพื่อนพ่อมึงเหรอครับ
พิษ
ไป
แอดพิษแอดพิษ go แอมรวยพิษ
มา
แย่แย่แย่อ่ะ
จู่ๆก็เรียกกูเอสโทรอยครับผมโอ้โหเย็ดเคขอบคุณมากไอ้เหี้ยกูล่องลอยได้ไอ้สัตว์รู้ได้ไงว่ากูใส่เขียวไอ้สัตว์
ดีแล้วพี่ดีแล้วที่เขาไม่เรียกพี่ไอแว่นน่ะ
เออไอ้เหี้ยยังดีแม่ง ไม่ไปส่องผลงานกูแล้วแม่งกูเป็นคนที่ชอบเปิดกล้องด้วยไงเปิดกล้อง cast เกมดูโฉมหน้าอันเงียนงามของกูที่กู live stream และ cast เกม
ไอ้เหี้ยเนี่ย
ตีนะครับตีนะครับ
ไอ้ห่า
ตีตีตี
เดี๋ยวไอสัตว์แม่งนอกเรื่องกันหมด
เออ เออ
นอกเรื่องอะ
นะต่อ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 
บางทีมันก็นอกเรื่องนะ
อ่าต่อ
คือ ดูตั้งแต่เม้นแรกเลยครับเม้นผมอะ
ตอนนี้ อืมตั้งแต่แล้วมี
อ่ะเป็นแรกนะฮะคือ
น้องเคียว
ไม่รู้กูไม่ได้ยินนะว่ามึงพูดอะไรอยู่อะ
แบบ ใช่แบบยังไงอ่ะคือเม้นอื่นไม่
เรื่องน้องเคียวใช่ไหมน้องเคียวก็มาโพสต์นะครับผม
โอเคครับ
น้องเคียวมาโพสต์
ไปป่วนเม้นอื่นด้วยนะ
อ่า
แม่ง
ใช่ คือแม่
เป็นไง
คือแม่งเหมือน
งคน
พี่คลิปตอนจบ
ว่างอ่ะ
คือยังไงอ่ะ
ประเภทนี้ยังมี อยู่เหรอ
คนที่ไปเม้นต์อ่ะคือคนที่ไปเม้นต์แม่งคือแบบโดนทุกคนนะผมนะแม้แต่แวมไพร์ดาร์กเกมเมอร์ก็โดนนะเนี่ยเอาผมเอามีดมา
คืออยากรู้จริง
โดนทุกคนอ่ะ
ๆเอามีดมาแทง
โดนทุกคนนะแล้วก็
เอามีดมาแทงมดลูกเลยเหรอเอามีดมาแทงมดลูกเลยเหรอ โหดร้ายไปไหม
น้องเคียวก็โดนนะเนี่ยน้องเคียวก็โดนน้
What the fuck
ทะลวงทะลวง
องเคียว
เนี่ยแค่บอกว่าน่ารักนะแค่บอกว่าคอมเมนต์ไปว่าน่ารักนะอันนี้มันมาป่วนมันมาบอกว่าอะไรนะ
ใช่ น่ารักเหมือนแม่มึงเลยอ่ะ
น่ารักแบบแม่
เออ <laughs> โคตรเกลียดอะ
แล้วก็ห้าห้าห้า
ปากดี
คือเพื่อ
ก็เลย
จริงๆนะ
อะไร
สวนไป
ไอเด็กดอก
ยังไงอะ
อืมคือเพื่ออะไร
ก็เลย ใช่ก็เลยสวนไปว่า
ปากดีจริงๆนะไอเด็กดอกพวกนี้
ก็เลยสวนไปว่าถ้า
อืม
ผมว่านะ
เกิดไม่มีพ่อแม่อะไร
คือ
ถ้าเกิดไม่เย็ดกันนี่คงไม่ได้มึงออกมาหรอกแค่นั้นเลยเออ
ใช่
ผมว่านะถ้าเกิดแบบจะด่าอย่างเงี้ยผมว่าเอามาเป็นคำติชมจะดีกว่าไหม
อืม
ดูแล้วมีคนเดียวนะเราทั้งแก๊งอ่ะเออทั้งเกือบวงการก็เลยก็ได้อ่ะใช่มาด่ารุมด่ามันเลย
ใช่ นะ
นะ
ใช่ใช่
คือแบบ
ฟิเซอร์ก็เงียบใส่ซะเลย
จู่ๆก็รวมเหมาแบบตั้งชื่อเกม
อืม
ทำไมอะพี่ผมผิดอะไรหรือ
ปัญญาเกมเมอร์ปัญญาอ่อนคือแบบ เหมือนมึงเอาสมองไปไว้ชั้นไหนของมึงก็ไม่รู้แบบมึงโบราณขนาดนั้นเลยเหรอที่มึงรับรู้เลยไม่ทันละ
ไอ้ฝั่งทางประตูนะ ฝั่งทางประตู
อืม
แล้วจู่ๆก็เหมารวมเนี้ยเบสไวก็เขียนผิดมันเป็นนิดๆหน่อยมึงต้องตีด้วยเหรอกูถาม
อืม
นิดหน่อยมึงต้องตีเหรอ
ด่าทุกเม้นด่าทุก
อืมใช่
ก็มันเห่อหมอยพี่มันเห่อหมอยแล้วแบบมันอยาก
เออ
เบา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 ขอโทษขอโทษขอโทษที่เสียงเข้า
ยังไง
อะไรเนี่ย แต่ก็คำว่าเบสไวก็ไม่ถูกอย่ามาทำเป็นบ่นสะเอะสะเอะบ่นแล้วก็ไปดูแลคนหมอยอยู่ให้ดีนะ
เออ นะเนี่ย
ภาคไทยก็รู้จักลงมามีการบอกให้ไปโหลดภาคไทย คือเหมือนมึงจะส่งเสริมให้กูไปก๊อปคลิปเข้ามาเหรอ
มันบอก มันบอกภาษาไทยภาค ไม่พี่มันบอกภาษา
อืม
มึงบ้าหรือเปล่า
ไทยภาค มันเสือกทำตัวลาวพี่มันเสือกทำตัวลาวแทนที่เขาไม่แต่ภาคภาษาไทยอะ
เออ
อันนี้แม่ง
เปล่าครับโอ้ย
ภาษาไทยภาค
อย่างดู
โคตรลาว
แม่อะไรละแม่อะไรละ
นี่ เนี่ย เจอเจอไอ้คอมเมนต์ฟิเซอร์เป็นเงียบเลยโดน
เออ
กลัวโดนเย็ดเออจะเย็ดถึงพ่อแม่มันด้วยไอ้
ฟิเซอร์ ต้องบอกก่อนต้องบอกก่อนว่าฟิเซอร์เขาเป็นคนที่แบบอะไรนะไม่ยอมใครง่ายๆเว้ยอ่ะแล้วก็ตุ๋ยตุ๋ยอย่างเดียวไอ้หานี่รู้ว่าฟิ
เด็กข้างชายแดน
อ่า
เซอร์ชิบหายแล้วแม่งไอ้เฮียนี่สายเหลืองว่ะกูไม่กล้าโตใยกับแม่งละเดี๋ยวแม่งมาเย็ดกูถึงหน้าบ้านโอเค bye bye กูไม่คุยกับแม่งแล้วอะไรประมาณนี้เออ
ผมเห็นรูปใต้จบคลิปนี้ผมก็รู้เรื่องแล้วครับแหมเอาสัพยุทธ์เลยนะฮะ
เตรียมตูดไว้เลย
เฮ้ยพี่แต่ในชีวิตจริงผมไม่ได้เป็นงั้นนะเว้ย
เด็กดอกหนีไงเด็กดอกหนี
อืมฮึ เออแม่งเด็กดอกหนีนะครับผม
ดอกไม่รู้มันจะสวยเขาเรียกว่าเด็กดอกนะฮะเด็กกระโปรงหัวกระดอครับ
ดลงกร ดูรู้ง่ายๆ ดูจากชื่อนี่ก็รู้ง่ายๆแน่นอนอ่ะแม่งเด็กดอกประมาณสักปห้าปหกแน่นอนอ่ะ
คือปากดีวันๆแบบ
เด็กหัวดำๆที่แม่งแบบ เสียงแหลมๆหน่อยอ่ะ
เด็กร้านเกม
อืม
แต่ผมเจอคำนี้ไปผมถึงก็เป็น10 ปีเลยนะพี่
ปากดีไม่รู้จะทำอะไรของมันเนี่ยแม่งโอ้
ยังไงอะคำไหนคำไหน
เอาไป
ไอ้คำว่าดงกวยอ่ะ
ปาก
ลงกลวยคืออะไร
เอ้ยโยมเขียนอะ
คือเหมือนมันว่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขยายความเกี่ยวกับคำที่ฟิเซอร์โดนหน่อยคือดงกลวยมันคืออะไร
ดงกวย
ดงกวยเพื่อนมันมาพูดมันมาพูดผมก็ไม่เข้าใจว่าดงกวยคืออะไร
ป่วยนั่นแหละฮะมันไม่เกี่ยวที่
อือฮึ
ชื่อแต่งไง
อะไรเนี่ย
ดงกลวย
ไม่เหงาเรื่องของผมครับ
ถ้าผวนก็เป็นดวยกงแล้วมันคือเฮียอะไร
เออมันคือเหี้ยอะไร
อะ มันคือด้วยของอากงหรือเปล่า
<laughs>
มันคือด้วยของอากงหรือมันคือเฮียอะไร
เออ
คือต้องถามก่อนว่ามันคือเฮียอะไรประมาณนั้นเออ
คือเดี๋ยวนะ แต่ผมก็ยังเงือบไม่หายนะคือมันด่าผมว่าผมแบบยังไงอะเอาเรื่องนะที่มันบอกว่าอะไรนะ เรียกว่าปัญญาอ่อนวะ
ตั้งชื่อเกมเมอร์ปัญญา
เออ
อ่อนเนี่ยคือมึงวาดทั้งวงเลยเหรอ
เออ
เนี่ยมันมีคำนี้โคตรเด็ดเลยเดี๋ยวมันหาให้ดูมันว่าอะไรนะมันด่า
ถึงผมจะตัดต่อไม่เก่งผมก็ยังทำอ่ะคิดดูแล้วมันไม่เคยทำอ่ะ
อืม นะฮะไหนเอ่ยไหนเอ่ย
เนี่ยมันด่าแวมไพร์เนี่ยว่าอะไรนะ ตอบไอ้ที่มันชื่อมันตั้งชื่อ channel ปัญญาอ่อนแวมไพร์เกมเมอร์เนี่ย
เดี๋ยวเคียวส่งแค
channel น้องมานะ
ปมาในDiscord ทีครับผม
โอเคครับงั้นผมเอาตั้งแต่เม้นผมนะ
จะได้ให้คุณผู้ชมได้เห็น ครับผมได้
โอเคงั้นผมเอาตั้งแต่เม้นผมนะ
ไม่ได้ มีการบอกว่าไม่ได้เดือดร้อนใครด้วย
พี่พี่ พี่ลองไปดูที่ว่ามันที่ผมด่ามันอะ
คือมึงว่าล่อทั้งหมดวงการอย่างนี้มันก็ โอ้ อ๋อขอโทษเดี๋ยว
อ่า
แม่งมาหาเกียร์ในช่องโพสด้วยพี่โคตรเห่อหมอยอะ
นะครับตอนนี้เดี๋ยวฟิเซอร์ก็ทำคลิปมาเหมือนที่ผมกำลังจะทำอยู่ตอนนี้นะผมนะฟิเซอร์
ฟิเซอร์
นะฟิเซอร์เกมมิ่งนะผมนะฮะฟิเซอร์ก็ทำคลิปแบบยังไงนะคลิปที่อันนี้ใช่ไหม
เขาเรียกประจานนะครับ
ดราม่าเย็ดตูดนะนี่เดอะดราม่าเย็ดตูดนะครับผมฟิเซอร์ก็โดน
เออ
ฟิเซอร์เกมมิ่ง
หลัง
ฟิเซอร์ก็โดนนะครับผมโดนเป็นชุดเลยอะฟิเซอร์คือแบบ
ฟิเซอร์โดนล้วงตูด
โดนลงตูดแล้วก็ฟิเซอร์
ฮะเป็นชุดเลยพี่ไม่มีมันแค่บอกว่า
มันบอก
กากสัตว์เสร็จปั๊บ ไอ้นี่ก็กากหน้าเฮหน้าเฮคือเหมือนแม่งตกภาษาไทยหรือแบบมันเด็กปัญญาอ่อนแม่ง
กากหน้าเห
เออ
เขียนไม่ถูกแบบมาเฮไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูเติมมันก็ได้ไอ้กากหน้า
นี่ครับผมเนี่ย ฟิเซอร์โดนแล้วครับฟาร์ม
กากหน้าเฮเป็นไงวะ
ของไอซ์ชื่ออะไรนะดลง ดงหาอะไรสักอย่างนึงใช่ไหม
ดงกวยดงกวย
อะไรว่าเดี๋ยวก่อนนะ
ดลงกลวยดงกลวยไอ้เหี้ยนี่
ดาลงกร
ดงกลวย
พรสุพรรณพรสุพัฒน์
ดลง ดลงกรไอ้นั่นอดลงกรไอ้เหี้ยนี่ฟาร์ม87นะไม่รู้มึงจะฟาร์มถึงเวล8เวล7เลยเหรอไอ้สัตว์นะครับผมไอ้เหี้ย
อืม
แต่ของไอ้
สติยัง
ของผมก็ฟาร์ม 87
อยู่ไหม โอ้ย
ยังดีมันไม่ได้ด่ากู
เซเว่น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 
ล่าสุดกูโดนด่า อืม
คำว่าน่ารักก็โดนนะจำเอาไว้ครับอันตรายมากคำนี้
เออเอาจริงๆผมเคยมีคนหนึ่งมาด่าใช่ไหมผมเมื่อวานนะแต่ผมลบไปแล้ว
อ่าฮะ
ผมไปเข้าไปแล้ว
เอ็มมาใส่ในเกมเอ็มดีกากาของคุณ
ชื่ออะไรไบร์ทสักอย่างนี่แหละ
มีการบอกว่าแสงดีกากาของคุณคือคุณถามมึงหน่อยมึงทำได้อย่างพวกกูไหมครับก็ถามก่อนที่มึงว่ากากาเนี่ยมึงช่วยโชว์ผลงานเนตเทพๆให้กูพวกกูด้วยดูหน่อยครับ
อืมใช่ ใช
เดี๋ยว่แม่งก็บอกเดี๋ยวแม่งก็ถ่ายคลิปไปสีลมพี่
มึงโชว์ให้กูดูหน่อยถ้ามึงโชว์ให้ดูถ้ามึงเทพกว่ากูจริงกูไหว้มึงก็ได้กูยอมไหว้มึงหน้าบ้านมึงก็ได้
นี่ครับผมมาแล้วครับ นี่ครับผม
เอาเลยมาเลยมึงเอาเลยมึงถ้ามึงคิดว่ามึงแน่มึงทำเลย
มันน่า
เรียกมันเข้า Discord ดิ
ถ้าเกิด ถ้าเกิดแน่จริงอะมันต้องชักว่าวให้ดูชักว่าวลง YouTube อะ
เดี๋ยวอันนั้นเกี่ยว
ตักว่าอะไรเ
ประมาณนั้น
เอาไหม
ดี๋ยวแม่งก็ไปสีลมอ่ะ
โอ้
อ่าใช่
เกเยอะดีเกเยอะดีเออประมาณนั้นเออ
เออใช่
แค่หมั่นไส้ตัวละครเอเวนดีเพื่อนของคุณ
มึงไม่รู้แล้ว
เฮ้ยพี่มันต้องมีพัทยาตรงนี้พี่
เป็นการส่วนตัว
สงสัยมันไม่เคยเห็น
ตำนานชน กระเทยเยอะ
มันไม่เคยเห็น
เอาง่ายๆมันไม่รู้ซะแล้วว่าวงการว่ามัน
<laughs>
กระเทยเยอะนะพี่สีลมอ่ะ
ด่าผิดคนแล้ว อ่า
อืม
สงสัยไม่เคยเห็นมังกรไฟงาบ
ด่าผิดคนนะพ่อ
มันงั้นเขา เดี๋ยวเดี๋ยวนอกเรื่องนะนอกเรื่องนะใจเย็นใจเย็น
มันไส้ มันไส้ตัวละคร
เข้าเรือเข้าเรือเข้าเรือ
เอ็ดเอ็ดเอ็ด
เข้าเรื่องก่อนเข้าเรื่องก่อน
มันไส้ตัวละครมันก็แค่เม้นอะไรก็ได้ครับที่ไม่ใช่มึงมาแต่อะไรขนาดนี้
เอฟถ้า
ใช่
มึงก็ว่าตัวละครนู่นนี่นั่นก็ติก็ได้กูจะได้ไปแก้บั๊กให้แต่นี่มึงว่าแค่ตัวไอ้หมันไส้ตัวละครส่วนตัวแต่มึงเม้นอย่างนี้เนี่ยนะ
จะเกลียนขนาดนี้นะ
เออ
บ้าหรือเปล่า
ไอพี่แต่ฟังก่อนแต่
มึงไม่รู้
ผม
จะซอยเถอะ
จริงคือมึงแถไปมั่วหมดเลยอ่ะ
พี่แต่ผมหมั่นไส้ตัวละครผมสีชมพูที่มันนั่งแทกขาเลยนะเกงในมันไม่ใส่อะพี่
ไม่รู้เรื่องจริงแบบแถมั่วหมดเลยอ่ะอะไรวะ
เออ
อันนี้หาจริงครับ
ใจเย็น
มึงเอาไว้ใส่นะ
คือเกงในมันไม่ใส่อะพี่แล้วมันคล้องกับผมอยู่อะมันตะหงิดตะหงิดไงไม่รู้อะ
ว่าคนอื่นราวตัวเองราวคุย
มึงเอาไว้ใส่คลิปตอนสุดท้ายนะ
สัตว์ใจเย็น
Fuck what are you doing ไอ้เหี้ยเล่นหายเนี่ยไอ้สัตว์ฟ้ากูล่อหน้า
ไม่มีปัญญาไปหาอะไรมาทำสาระมากกว่านี้แล้วเหรอ ก็จริง
คือแบบผมว่านะไอคลิปเนี้ยมันทำยากนะเพราะว่ากว่าจะทำแล้วคิดดูผมยังทำไม่เป็นเลยผมไม่เคยได้ว่าอะไรเดียว
ไอ้สัตว์ปัญญาอ่อนนะ อย่ากูชอบชุดฮิมแมนชุดฮิม
จริงปะ
อืม
เนี่ยมัน
ไอ้เหี้ยอยู่ดีมาตีกู
ถ้าเกิด
ปัญญาอ่อน
มันจะโจมถ้าเกิดมันจะโจมตี channel เจ้าตัวจริงๆเนี่ยมันก็ต้องด่าแค่ channel นั้นจริงๆอันนี้มันด่าแบบด่าในแง่
มันด่าลงมาเลยอ่ะ
เล่นหมดวงมัน
ออนไลน์
ด่าทุกคน
เล่นหมดวงอ่ะ
คือมันด่าแบบว่าคนที่ไปสนับสนุนเม้นอะไรอะสนับสนุนผลงานของไอซ์เนี่ยคือแบบโดนบทคือแบบ คือมันจะพูดว่ายังไงอ่ะโอ้ยห่ามึงตาถึงไหมประมาณนั้นอาจจะคิดว่ามึงตาถึงไหมเนี่ยมึงดูดีๆก่อนดีเฮียผลงานเฮี้ยๆขนาด
ว่าหมดอ่ะ
ฉา
นี้ประมาณนั้นเอออิจฉา
ฉาพวกเนี้ย
ฉา เหมือนมึงว่างอ่ะมึงจะเกาะกระแสอย่างเงี้ย
เฮ้ยทำไมมันได้ sub เยอะด่ามันดีกว่าเดี๋ยวเผื่อ sub จะขึ้นในประมาณเนี้ย
อืม
มันคงไปด่าทางล็อกเกอร์แล้วมั้ง
ให้โดนเดี๋ยววะ
อยากจะรู้ถ้าแม่งแน่จริงจริงๆแม่งไปด่าพี่เอกดิแม่งไปด่าฮาร์ล็อกเกอร์ดิไปด่าเบลิเฟอร์อย่างเงี้ยไอ้
นี่
มึงปาระเบิดใส่ไปเลยเอ้าโอ้โห
ห่า
เฮ้ยมีการโพสต์บอกว่าอะไรนะ
เกรียนนะวะ
วายเพื่อนกันเหรอไม่ไหวเรียกเพื่อนกูไม่ได้เรียกครับคือมึงทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องครับ มึงทำให้ถูกต้อง คือมึงเหมารวมอย่างนี้มันไม่ใช่
นี่
แน่
อะไรมึงเนี่ย
ผมจะ
ดูไวเนอร์
อ่
ให้ดู
แน่
าโอเคครับผม เนี้ย
พี่
มาเด้เก่งมากเหรอเก่งแต่ปากอ่ะ
ดักจับไอพีแม่งเลยเฮียดักจับไอพี
มึงเข้ามาครับมึงเข้ามาให้ได้ครับ
เข้ามาให้ได้
พี่เอโทเลียส
เข้ามาให้ได้
เว้ย
พี่เอโทเลียส
มาเลย เอาไอดีให้มันเอานี่ให้มัน
พี่เอโทเลียส
ฮะจ๊ะ
นี่พี่เอารูปนี้ให้มันด้วยผมอยากฝากให้มันอะมันโพสยังไงรูปอ่ะ
อย่าหาพ่อเงี้ย
อันนี้ใช่ไหม
เหมือนมันขาดความอดอุ่นอะแม่ง
ไหนพี่
อดอุ่น
มันโคตร
ผมต้องการ
เออ
ขาดอ่ะ
ต้องการอะไรจากสังคม
ใช่
โอ้ดูหน้ามันดิ
ได้
มึงต้องการอะไรจากสังคม
อันนี้มันไอ้ชายดีว่ะ
พี่เดี๋ยวแคสเกม
อันนี้มันไอ้ชาย
ฮะ
อะไรดีพี่
เอออย่าเพิ่งพูดเรื่อง cast ดิอู้กำลังจริงจัง
อย่าเพิ่งพูดใจเย็นๆสิ
gaming อยู่เนี่ย
อู้เหมือนมึงรีบอ่ะ
เว้ย
ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่อยาก
เอาจริงพี่
cast เกมอย่างเดียวเลยโอ้ใจเย็นๆดิ
เซอร์
ใคร
เดี๋ยวนะ พี่ฟิตพี่ทำยัง
อ่ะ ฮะ
challenge กิน ก๋วยเตี๋ยวเอ้ยไม่ใช่
เดี๋ยวอย่าเพิ่งนอกเรื่อง
อะไรนะ เดี๋ยวคุณนอกเรื่องเดี๋ยวเอาให้มันจบก่อน
อันนั้นหลังไมค์ดิ
ให้ ID Discord ให้มัน
โอเค
นั่นเดี๋ยวระหว่างผมรอผมไปฉี่แป๊บนึง
โอเค
โอเคครับผมไปขี้ไปอาบน้ำไปกิน
ระหว่างผม ระหว่าง
เฮ้ย
ข้าว
รอนี่
มันจะเข้า Discord
ก่อนดีกว่า
เอาให้มันเข้า Discord มันเลยก็ได้เออประมาณนั้น
ระหว่างรอนี่ไปอาบน้ำก่อนได้ไหมเนี่ย
ไป
เฮ้ยพี่ ผมว่าระหว่างเนี้ยเราควรดักจับไอพีมันเว้ย
ใช่
มันดักได้เลยเหรอ
ไปแฮกเข้าก็พอ
พี่แว่นของผมรู้พี่เก่งด้านไอทีว่าล่ะพี่
เดี๋ยว
เรียก
กูเรียกโอ้
ไม่ได้ ผมลืมชื่อพี่โทษ
เนี่ย
กูถอดแว่นแป๊บโอเค
นี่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  นี่นี่นี่มีอย่างหนึ่งคือมันน่าโง่อย่างหนึ่งก็คือมันเอาชื่อจริงมันมาทำเป็น
ใช่
เอ็มมาตั้งชื่อใช่
บ่งบอกถึงครอบครัวมันเลยเนี่ยพ่อ
โง่แต่มันอาจจะ
ชัดเงา
แม่มึงเป็นยังไงอ่ะเออบ่งบอกเลยน่ะ
พี่ดักจับไอพีแม่งแล้วก็จบเลยแล้วตามไปถึงบ้านแม่งเลยยกขบวนกันไปแหละ
โอ้โห
จับแม่งเด้า
ไปตบหัวเกรียน
ไปถึงเหรอ
ตูดเลย
แม่งเลย
จะถึงแล้วมัน
จับ
ได้
บอกว่าอย่าเก่งแต่ปากมึงมาให้ได้ก่อนอะไรประมาณนั้น
เด้า เอาแซ่เสี้ยน ดักแล้วก็เอาเทียน
มาให้ได้มาให้ได้ ถ้ามันเก่งจริงมันต้องเข้ามาแล้วในจังหวะเนี้ย
อืม มึงแน่จริงมึงเข้ามาครับนะ
โดนเย็ดแน่ โดนเย็ดแน่
จับแม่งดักไอพีพี่เสร็จแล้วคราวนี้หลังจากที่อยู่บ้านใช่ไหมเอาแส้เชี่ยนดักแม่งแล้วก็เอาเทียนลนรูดากเลย
ใช่
แม่งขี้ไม่ออกเลย
อืมหืมอันนี้ก็เรื่องลงเรื่องลงเบื้อยตลอดหล่อลงเบื้อยอย่างเดียวโอ้
เอามือจกตูดเลยอะ
แน่นอนโอ้ my god
<laughs> เอามือจากตูดไอ้นี่มันดูเอวีเยอะ
จะเหลืองไปไหน นะครับผมก็อย่างที่ว่าอย่างที่เล่ามานะครับก็คือ นะครับ คือ
โดนหมดทุกคนครับทั้งหมดเนี่ย
โดนหมดทุกคนนะครับผมคน
ที่เข้ามาคุยในวันเนี้ย
นะสำหรับคนที่อยากจะทำงานด้านนี้จริงๆนะครับแบบว่าพวก cast เกมหรือทำยูทูบเบอร์นะฮะทำช่องเกี่ยวกับ comedy วาไรตี้อะไรประมาณเนี้ย
แม่งแค่ปากของปลาซิวปลาสร้อยไว้พี่ผมบอกให้
อืมประมาณนั้น นะก็
ไปแคสเกมยังอะพี่
เดี๋ยว
อย่างนี้
นะฮะก็ฝากนะฮะก็
แต่ไม่พี่แต่ผมไม่ได้ cast ไงผมจะพูดพี่ cast
กูรู้
ผมแค่นำ
อ้าวสบายจัง
ใจเย็น
แป๊บนึง
แป๊บนะสบายฉี่แล้ว
ปิดไมค์มัน
กูพูดแป๊บ นะก็อยากจะฝากถึงคนที่
เออ
จะ
จะด่า
อยากทำ YouTube นะผมว่า
อ๋อนั่นเนี่ย
ถ้าคุณอยากจะทำจริงๆนะคุณต้องก็คือหนึ่งต้องยอมรับเรื่องนี้ให้ได้นะครับเพราะว่าปัญหาจะเกิดมันเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อนะครับสิ่งที่คุณทำอะไรไปแล้วเนี่ย คือถ้าลงไปปุ๊บอ่ะมันอาจจะแก้ไขได้อยู่ในช่วงแรกๆนะครับแต่ถ้าเกิดคุณดองไว้อย่างเงี้ยแบบว่า คือประเด็นที่อาจจะทำให้คนอื่นเดือดร้อนอะไรประมาณนี้หรือทำ สิ่งที่แบบ ผลเสียต่อประเทศเราครับอะไรประมาณนี้นะครับไปกล่าวหาคนอื่นอย่างเงี้ยก็คือมันจะแก้ไขยากนะครับก่อประเด็นดราม่าได้ง่ายๆนะครับอันนี้คือเป็นดราม่าส่วนในแก๊งพวกเราเฉยๆนะครับผมไม่มีใหญ่ประมาณใดนะครับไม่ได้ใหญ่ถึงองค์การสหประชาชาติโลกเพนตากอนอะไรนะไม่ใช่นะครับผมนะ
อะไรนะ
วงการ caster ไทยนะครับไม่เกี่ยวข้องกับ OS Caster ใดๆทั้งสิ้นนะครับต้องบอกไว้แค่นี้ก่อน
ดังถึงลุงตู่เลยเนี่ย
นะครับผมนะก็สำหรับวันนี้นะครับก็อยากจะฝากไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับผมนะครับสำหรับวันนี้ผมเอสโทเลียแล้วก็เหล่าบรรดาแก๊งนะครับผมนัก
ลุงตู่
เกมเมอร์ทั้งหลาย
cast เกมนะครับ
เก่งจีทั้งหลาย
แก๊งลุงตู่
อ่ะวันนี้ปลดล็อกไอฟิเซอร์ได้ละมึงจะพูดก็พูดไป
ระวังระวังระวังแนวเพลง
เออมาเลเรียกันเหรอมาเลเรียใช่ไหมเมื่อกี้เอสโทเลียหรือมาเลเรีย
พอง ไอสัตว์ นะครับ
จะ cast เกมยังพี่
พี่บอกพูดให้จบก่อนนะ
จะ cast เกมยัง
นะครับผม นะครับสำหรับวันนี้เราก็หยุดคลิปแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะ
เฮ้ยมันเข้า Discord
โอ้ปิง6,000
ครับผม นะฮะก็วันนี้
นะ
กูอยากเข้า Discord ว่ะ
พี่พี่
ไปแล้วครับบ๊ายบาย <coughs>